ค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มทำการบวงสรวงพระเจ้าตากแล้วนะคะ ดูแบงก์กับเบนซ์ยืนอยู่ข้างหน้าศาลนะคะ นิ่งไม่เป็น <laughs> ดุกดิกดุกดิกตลอด ให้ขอคือประกอไว้ นิ่งๆหน่อยแบงค์เอ้ยแบงค์อ๋อ นิ่งไม่ได้เพราะเห็นของกินนี่เองนะคะ
ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาท
เห็นของกินอยู่ข้างหน้า
เกล้ากระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้านายสุรพันธ์ศิลปสุวรรณรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา
<laughs>
พร้อมด้วยเหล่าข้าราชการประชาชนตำบลพันชนะ ตลอดจนผู้มีส่วนร่วมชุมนุมกันอยู่ณมณฑลสถานที่แห่งนี้ ขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมรำลึกและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณและพระอัจฉริยะที่องค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช
เห็นผลไม้อยู่ข้างหน้านะคะนิ่งไม่เป็นเลย
วีรกษัตริย์ผู้ทรงกอบกู้เอกราชจนดำรงความเป็นชาติไทยมาตราบเท่าทุกวันนี้ ด้วยในวันที่ยี่สิบแปดธันวาคม
อย่าไปแย่งในปากเขาแบงค์ แย่งในปากอีก
ปีพุทธศักราชสองพันสามร้อยสิบ
<laughs> จะแย่งป้าเบน จะล้วงปากป้าเบน
เป็นวันสำคัญที่
แย่งแอปเปิล
สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรงปราบดาภิเษกขึ้นครองราชย์ทรงรวมไพร่พลในการกอบกู้เอกราช จึงขออัญเชิญพระราชประวัติและพระราชกรณียกิจของพระองค์มาเพื่อประกาศ
มันใกล้ผลไม้ค่ะ <laughs>
น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมราชสดุดี หลังจากเสียกรุงศรีอยุธยาให้กับพม่า เมื่อวันที่ เจ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรงรวบรวมสมัครพรรคพว้ก
ใจเย็นๆแบงค์เอ ย
ได้ห้าร้อยคน ตีฝ่าวงล้อมพม่าออกจากกรุงศรีอยุธยา มุ่งมายังหัวเมืองตะวันออก
ก็ใกล้จะเสร็จพิธีแล้วนะคะ
เข้าตีเมืองจันทบุรี และตั้งทัพอยู่ที่จันทบุรี
สายไฟสายไฟ
เพื่อรวบรวมไพร่พลและอาวุธยุทโธปกรณ์ เพื่อกลับไปกอบกู้กรุงศรีอยุธยา และยกทัพไปต่อสู้กับพม่า ซึ่งตั้งอยู่ณค่ายโพสามต้นนนทบุรี จนได้รับชัยชนะในที่สุด เป็นการกอบกู้อิสรภาพของชาติไทยกลับคืนมา และเมื่อวันที่ หก
อะ
พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ หลังจากเสียกรุงศรีอยุธยาเพียงเจ็ดเดือน พระองค์ได้รวบรวมแผ่นดินไทย และหัวเมืองต่างๆ ให้เป็นปึกแผ่นประเทศไทยมาถึงทุกวันนี้ และทรงปราบดาภิเษกเป็นพระมหากษัตริย์ ณ วันพุธเดือนอ้าย
นี่คือศาลพระเจ้าตากสินนะคะที่บ้านพันชนะ
แรมสี่ค่ำ จุลศักราชหนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า
อำเภอด่านขุนทดนครราชสีมา
ปีชวด ตรงกับวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพัน สามร้อยสิบ ทรงพระนามว่าพระศรีสรรเพชญ์ หรือสมเด็จพระบรมราชาที่สี่ แต่ประชาชนทั่วไปเรียกพระนามเดิมว่าสมเด็จพระเจ้าตากสิน หรือสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี ด้วยพระมหากรุณาธิคุณ อันหาที่สุดไม่ได้ แห่งองค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ปวงประชาราษฎร์ทั้งหลาย จึงพร้อมใจกันถวายพระเกียรติ ประกาศให้วันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมของทุกปี เป็นวันคล้ายวันปราบดาภิเษกขึ้นครองราชย์ของพระองค์ และให้เป็นวันที่ระลึกวันสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ซึ่งตำบลพันชนะได้ถือโอกาสนี้จัดพิธีเทิดพระเกียรติแด่พระองค์ท่าน และวันสำคัญนี้ได้เวียนมาบรรจบอีกวาระหนึ่ง ข้าพระพุทธเจ้าพร้อมด้วยเหล่าข้าราชการ ประชาชน ตลอดจนผู้มีส่วนร่วมชุมนุมกันอยู่ณมงคลสถานแห่งนี้
สลับสลับข้างกันยืนนะ <chuckles>
ต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์อย่างหาที่สุดไม่ได้ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ครับและในลำดับนี้ ท่านสุรพันธ์ศิลปะสุวรรณจะได้เข้าถวายพานพุ่มสักการะเป็นลำดับแรก ขอเรียนเชิญครับ หลังจากนั้นขอเรียนเชิญผู้แทนท่านผู้มีเกียรติต่อไปนี้ได้เข้าถวายพานสักการะตามลำดับนะครับ ลำดับต่อไปครับ ขอได้รับเกียรติจากท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดนครราชสีมาคุณอรจิราสิริมงคล ขอเรียนเชิญครับ ลำดับต่อไปครับเรียนเชิญคุณอรุณเวชฉายนายอำเภอด่านขุนทด
อยู่นิ่งไม่ได้นะคะ <chuckles> อยู่นิ่งไม่ได้เป็น <chuckles> ทั้งสองเลยทั้งสองทั้งป้าเบนแล้วก็แบงค์
ลำดับต่อไปครับขอเรียนเชิญคุณสุธิดาวิริยะกุลนันท์ครับรองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดนครราชสีมา ลำดับต่อไปครับเรียนเชิญคุณทิพย์นารีสุวรรณเมธี รองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดนครราชสีมา ลำดับต่อไปครับเรียนเชิญคุณวีรชัยแก่นภักดีบริษัทวีวิวอินโนเวชั่นจำกัด ลำดับต่อไปครับเรียนเชิญคุณโยสุธีแก่นภักดีบริษัทวีวิวอินโนเวชั่นจำกัด ลำดับต่อไปครับเรียนเชิญพันตำรวจเอกเสกสรรบุญยรัชนิกร ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรด่านขุนทด ขอเรียนเชิญดร.ปฐมเกียรติชัยคำ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขตห้า
ก็รอพิธีเสร็จก่อนนะคะ ถึงจะเอาช้างออกนะคะ
ขอเชิญคุณชลิตลิ้มชูวงศ์ บริษัทลิมาโลจิสติกจำกัด ประธานสร้างพระบรมรูปสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ขอเชิญคุณสมยศชันนอก กำนันตำบลพันชนะประธานสภาวัฒนธรรมตำบลพันชนะ ลำดับต่อไปครับคุณเจเรเสขุนทศนายกองค์การบริหารส่วนตำบลพันชนะ และคุณนิคมคมพิทยากุล ประธานดำเนินการสร้างอนุสรณ์สถานศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชบ้านพันชนะ ประธานมูลนิธิอนุสรณ์สถานสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ได้ขึ้น ถวายพานพุ่มสักการะ เป็นลำดับไปขอเชิญครับ และในลำดับจากนี้ไป ขอเชิญทุกท่านเข้าสู่พิธีบวงสรวง ดวงพระวิญญาณสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช โดยเจ้าพิธีผู้เชี่ยวชาญ พระเกจิอาจารย์ผู้มากด้วยเมตตา ไม่เคยขัดศรัทธาญาติโยม พระอาจารย์มหาต่อธรรมรังสี หรือพระครูวรนายกสิทธาคม ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระนารายณ์มหาราชวรวิหาร อำเภอเมืองนครราชสีมา ขอนิมนต์ครับ
ณวโรโอกาสการอันเป็นมงคลสืบกุศลด้วยมหามงคลยิ่ง โดยความเจริญในมหามณฑลพิธี อนุสรณ์สถาน ศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช บ้านพันชนะ ตำบลพันชนะ อำเภอดอนขุนทด จังหวัดนครราชสีมา บัดนี้ โดยความอันเป็นมงคลยิ่งสุภฤกษ์เบิกฟ้า สิบสี่นาฬิกายี่สิบเก้านาที ขอเรียนเชิญเจริญพรคุณออนจิรา สิริมงคลนายกเหล่ากาชาดจังหวัดนครราชสีมา ตัวแทนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาให้เกียรติจุดธูปเทียนบูชาฤกษ์ณโต๊ะบวงสรวงณ บัดนี้ ลำดับนั้นขอเรียนเชิญ ท่านสุรพันธ์ศิลปะสุวรรณ รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาให้เกียรติจุดเทียนมหามงคลณโต๊ะพิธีหนึ่งเล่ม ขอเรียนเชิญคุณวีราชัย คุณโยสุนีแก่นภักดี ประธานบริษัทวีวิวอินโนเวชั่นจำกัดให้เกียรติจุดเทียนมหามงคลสักการะสมเด็จพระเจ้าตากสินหนึ่งเล่ม ขอเรียนเชิญท่านอรุณเมฆฉายในอำเภอด่านขุนทด ให้เกียรติจุดเทียนมหามงคลณ มณฑลพิธีหนึ่งเล่ม ขอเรียนเชิญพันตำรวจเอกเสกสรร บุญยรัตนิกรผู้กำกับการสถานีตำรวจด่านขุนทดขอเรียนเชิญให้เกียรติจุดเทียนมหามงคลหนึ่งเล่ม ทุกท่าน